สวัสดีนักศึกษาแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะครับที่กลับเข้ามาเรียนในชั้นเรียนปกติในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิตสุภัฒน์สารนอกนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการสรุปทบทวนบทเรียนนะครับ หลังจากที่เราเรียนกันไปแล้วนะครับ ในรายวิชา การใช้แหล่งทรัพยากรการเรียนรู้บนเว็บนะครับซึ่งเป็นรายวิชาที่นักศึกษาวิชาชีพครูทุกคนเนี่ยนะครับจะต้องเรียนนะครับ เพราะเป็นวิชาที่อยู่ในหมวดวิชาเฉพาะด้านนะครับ หมวดวิชาเฉพาะด้านเป็นวิชาชีพครูนะครับ แล้วก็เป็นวิชาการสอนวิชาเอกนะครับ ของสาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษาและคอมพิวเตอร์ นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการ แนะนำรายวิชาในเบื้องต้นนะครับ เป็นการพบกันครั้งแรกในห้องเรียนเนาะนะครับ แล้วเราก็จะมาสรุปบทเรียนทุกครั้งนะครับ เพื่อทำเป็นสื่อ เอาไว้สำหรับให้นักศึกษานะครับ หรือผู้ที่สนใจเนี่ยได้ฟัง ตามทีหลังนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ฟัง ในชั้นเรียนปกตินะครับ หรือว่าใครอยากจะฟังเพื่อทบทวนความรู้นะครับ หรือว่าเป็นทบทวนความจำก็แล้วแต่นะครับสำหรับการพบกันครั้งแรกนะครับ เราจะสรุปเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ ก็เป็นการ สรุปแล้วก็การเกริ่นนำนะครับ introduction เบื้องต้นเนาะสำหรับรายวิชานะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ วิชานี้เป็นวิชา รหัสวิชา เก้าหนึ่งสองสี่เจ็ดหนึ่งสี่ นะครับ การใช้แหล่งทรัพยากรการเรียนรู้บนเว็บนะครับ เป็นวิชาชีพที่อยู่ในหมวดวิชาชีพหมวดวิชาเฉพาะด้านนะครับ เป็นวิชาชีพครู วิชาการสอนวิชาเอกนะครับ ซึ่งนักศึกษาสาขาเทคโนเนี่ยที่เทคโนโลยีการศึกษาและคอมพิวเตอร์ชั้นปีที่สามนะครับ ซึ่งกำลังเรียนอยู่ ในภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา หกห้า ที่เปิดมาเรียนในชั้นเรียนปกตินี้นะครับ วิชานี้เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ ชื่อวิชาก็บอกอยู่แล้วนะครับ เป็นวิชาการใช้แหล่งทรัพยากรการเรียนรู้บนเว็บนะครับ นั่นก็หมายถึง การเรียนรู้นะครับ การเรียนรู้เกิดขึ้นที่ไหน การเรียนรู้เกิดขึ้นที่ตัวเรา เราจะอยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้นะครับ ในที่นี้ จะ พูดถึงการเรียนรู้ที่เราสามารถ ค้นคว้าหรือว่าเข้าไปเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นการเรียนรู้จากแหล่งทรัพยากร เรียนรู้ที่อยู่บนเว็บนะครับ บนเว็บไซต์นะครับ บนเว็บไซต์ก็จะมีพูดถึงเรื่องของเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เครือข่ายคอมพิวเตอร์การเรียนแบบออนไลน์นะครับ โดยที่คำอธิบายรายวิชานี้นะครับ เขาก็ จะพูดถึงเรื่องของการเข้าใจแนวคิดของแหล่งทรัพยากรการเรียนรู้บนเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ ลักษณะประเภทและการให้บริการบนเว็บนะครับ วิธีการสืบค้นข้อมูลบนเว็บด้วยวิธีการต่างๆนะครับ รวมถึงการวิเคราะห์การสังเคราะห์ข้อมูลบนเว็บในแง่ที่เป็นคุณประโยชน์นะครับ แล้วก็การฝึกปฏิบัติการเรียนรู้การสืบค้น ข้อมูลด้วยโปรแกรม Search Engine ต่างๆนะครับ รวมถึงการสร้าง แหล่งเรียนรู้หรือว่าแหล่งทรัพยากรที่อยู่บนเว็บนะครับ อย่างเช่นสื่อการเรียนรู้มัลติมีเดียนะครับ สื่อ อีบุ๊ก สื่อ e-library หรือว่า แม้กระทั่งเว็บไซต์การเรียนการสอนนะครับ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เผยแพร่ผลงานทางวิชาการต่อไปนะครับ สำหรับการเรียนในรายวิชานี้นะครับ การเรียนในรายวิชานี้จะมีเอกสารประกอบการสอนเนาะนะครับ จะมีเอกสารประกอบการสอนเนี่ยความหนาของเอกสารก็อยู่ประมาณเกือบห้าร้อยหน้านะครับ ซึ่งในการเรียนแต่ละครั้งเราจะสรุปบทเรียนเอาไว้ใน ชั้นเรียน Facebook ของเรานะครับ โดยที่อาจารย์เนี่ยผู้สอนเนี่ยนะครับ จะแนบไฟล์แบ่งแยกออกเป็นบทๆให้กับเรานะครับ หรือว่าในครั้งแรกของวันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะแนบไฟล์เป็นเล่มไว้ให้เลยนะครับ ในหนังสือก็จะประกอบไปด้วยเนื้อหากิจกรรม นะครับ แล้วก็มี ข้อสอบนะครับ แบบทดสอบหลังเรียนก่อนเรียนให้กับเราได้ประเมินความรู้ของตัวเองนะครับ ทีนี้ในตัวหนังสือนะครับ ในตัวหนังสือแบ่งเนื้อหาออกเป็นกี่บทเรียนนะครับ มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ จริงๆแล้วเนื้อหาวิชานี้เนี่ยนะครับ ก็จะเรียนเกี่ยวกับหลักๆก็จะมีอยู่หกประเด็นนะครับ นั่นก็คือประเด็นแรกก็เป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของแนวคิดนะครับ เป็นเรื่องของ หลักการของการ ใช้แหล่งเรียนรู้ทรัพยากรการเรียนรู้บนเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ ประเด็นที่สองก็คือรู้เข้าใจถึงลักษณะประเภทของการให้บริการบนเว็บนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สามก็เป็น วิธีการสืบค้นข้อมูลบนเว็บด้วยวิธีการต่างๆนะครับ ด้วยเครื่องมือต่างๆนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นประเด็นที่สี่ก็จะเป็นเมื่อสืบค้นแล้วก็รู้จักวิเคราะห์ รู้จักสังเคราะห์ข้อมูลบนเว็บเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในด้านของการเรียนการสอนในด้านของการศึกษานั่นเองนะครับ แล้วก็ประเด็นที่ห้าก็คือทดสอบนะครับ ฝึกนะครับ แล้วก็ทำการ ค้นข้อมูลค้นบนเว็บด้วย Search Engine ชนิดต่างๆนะครับ รวมถึงประเด็นสุดท้ายก็คือสร้างคู่มือสร้างแหล่งทรัพยากรการเรียนรู้เพื่อเผยแพร่บทความหรือเผยแพร่งานวิชาการของตัวเองนะครับสำหรับเตรียมการออกไปฝึกสอนนั่นเองนะครับ ในที่นี้งานวิชานี้จะอนุญาตให้นักศึกษาทำเป็นเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์เผยแพร่เนื้อหาวิชาการของตัวเองหนึ่งเรื่องนะครับ เพื่อที่จะเตรียมเอาไว้สำหรับไปฝึกสอน เวลาไปฝึกสอนเราก็จะมีสื่อการสอนเป็นของตัวเองนะครับ ทีนี้กลับมาที่เนื้อหาของหนังสือประกอบการสอนเล่มนี้นะครับ เนื้อหาของหนังสือประกอบการเรียนการสอนเล่มนี้นะครับ จะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะเกินสำหรับคำอธิบายรายวิชาหรือว่าประเด็นของวิชาที่พูดถึงไปเมื่อกี้นี้นะครับ โดยที่หนังสือเล่มนี้จะแบ่งออกเป็นบท แปด บทนะครับ บทแรกก็จะพูดถึงหลักการและแนวคิดของการเรียนรู้บนเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ บทที่สองก็จะพูดถึง แหล่งทรัพยากรการเรียนรู้บนเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็บทที่สามก็คือ พูดถึงเรื่องของการให้บริการบนเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็บทที่สี่จะเป็นการสืบค้นข้อมูลสารสนเทศบนเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ และบทที่ห้าก็จะเป็นการประเมิน การวิเคราะห์ การสังเคราะห์ และการใช้ข้อมูลสารสนเทศนะครับ ส่วนบทที่หกจะเป็นการพัฒนาแหล่งข้อมูลสารสนเทศบนเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วที่เสริมเพิ่มเติมเข้ามานะครับ อีกสองบทก็จะเป็นเรื่องของบทที่เจ็ดและบทที่แปดนะครับ บทที่เจ็ดก็จะว่าด้วยเรื่องของจริยธรรมและจรรยาบรรณของการพัฒนาและการใช้แหล่งข้อมูลบนเครือข่ายสารสนเทศนะครับ และก็บทที่แปดก็จะเป็นเรื่องของกฎหมายนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาการใช้แหล่งข้อมูลสารสนเทศนะครับ รวมถึงเรื่องของลิขสิทธิ์ เรื่องของสิทธิบัตร เรื่องของสัญญาอนุญาต Creative Commons แล้วก็เรื่องของกฎหมายสารสนเทศต่างๆ รวมถึงพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการเกริ่นนำเนื้อหาเบื้องต้นนะครับสำหรับการเจอกันครั้งแรกของรายวิชาการใช้แหล่งทรัพยากรการเรียนรู้บนเว็บนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกิตสุพัฒน์นะครับ ก็ต้องขอลา คุณผู้ฟังและก็นักศึกษาทุกท่านไปสำหรับการสรุปบทเรียนวันนี้นะครับ ครั้งแรกในวันนี้แล้วเจอกันในการเรียนครั้งที่สองนะครับ เป็นการเรียนสำหรับเนื้อหาของบทที่หนึ่งเรื่องของหลักการและแนวคิดของการเรียนรู้บนเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ